มาครับวันนี้เรามาดู 3 วิธีง่ายๆนะครับ ในการรักษาปลากัดหางลีบนะปลากัดหางลีบก็จะเป็นลักษณะตัวว่ายแข็งๆแบบนี้เลยนะครับและหางเขาก็จะตกๆนะครับตัวที่3นี่ก็อาการรุนแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีที่1กันเลยนะ วิธีที่1นะครับผมก็จะใส่เกลือไป1ช้อนชานะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำหมักใบหูฟางหรือน้ำหมักสีเสียดก็ได้นะ เราก็จะใส่ให้เขาเข้มๆหน่อยเลยนะครับแค่นี้แหละครับแต่เราต้องเปลี่ยนน้ำเขาทุกวันนะครับวิธีที่1นะมาถึงวิธีที่2นะครับ ผมจะใส่เกลือ1ช้อนชาเหมือนเดิม แต่รอบนี้ผมจะใช้เป็นยาเหลืองนะครับจะเป็นยารักษาโรคได้ทุกชนิดเลยนะครับก็จะหยดประมาณ 2-3 หยดนะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเขาทุก3วันนะครับแค่นี้นะครับเป็นวิธีที่2นะครับ มาถึงวิธีสุดท้ายนะครับวิธีนี้ก็ต้องมาที่อาการรุนแรงแล้วนะครับก็เป็นวิธีน็อกเกลือนะครับก็จะใส่เกลือประมาณ 3-4 ช้อนเลยนะเราก็จะน็อกเขาแค่10 วินาทีพอนะครับแล้วก็เอาเขาไปใส่น้ำสะอาด นะแล้วเดี๋ยวเขาฟื้นมาก็จะอาการเขาก็จะดีขึ้นนะครับนี่แหละครับ3วิธีแบบง่ายๆนะครับ